Fonluang เป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณที่ห่วงใยในความทุกข์ยากของพสกนิกรในท้องถิ่นทุรกันดาร ที่ต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม อันเนื่องมาจากภาวะแห้งแล้ง โครงการ Fonluang สามารถเร่งธรรมชาติให้เกิดฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการได้ มีขั้นตอนอยู่ 3 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 เรียกว่าขั้นก่อกวนหรือก่อเมฆ ในเวลาประมาณ 9 โมง โดยให้เครื่องบิน 2 ลำบินไปต้นลมพื้นที่เป้าหมาย เมื่อถึงตำแหน่งที่กำหนดจะโปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับ 7,000 ฟุตขวางทิศทางลม เมื่อผงเกลือถูกโปรยไปในอากาศจะดูดซับความชื้นจากอากาศและกลั่นตัวเป็นเม็ดน้ำเล็กๆจำนวนมาก มารวมกลุ่มกันอยู่เป็นเมฆ ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่าขั้นเลี้ยงให้อ้วน ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 11 โมง คราวนี้จะใช้สารสูดร้อนผงแคลเซียมคลอไรด์โปรยเข้าไปในกลุ่มเมฆที่ระดับประมาณ 8,000 ฟุตบริเวณใต้ลมของขั้นตอนแรก แคลเซียมคลอไรด์จะทำหน้าที่ 2 อย่างคือ ดูดความชื้นจากอากาศกลายเป็นเม็ดน้ำที่มีขนาดใหญ่แล้วร่วงหล่นลงมาชนแล้วรวมตัวกันเป็นเม็ดน้ำเล็กๆ จนมีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และแคลเซียมคลอไรด์ยังทำให้เกิดความร้อน ความร้อนเกิดขึ้นจากการแยกมวลอากาศเป็นก้อนเมฆให้เกิดการไหลเวียนและเร่งให้เมฆก่อยอดสูงขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นโจมตี เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมง ถ้ายอดเมฆสูงไม่เกิน 15,000 ฟุต จะโจมตีด้วยเทคนิคแซนด์วิช ซึ่งใช้เครื่องบิน 2 ลำบินโจมตีพร้อมกัน 2 ระดับ เครื่องที่ 1 จะโปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูงประมาณ 10,000 ฟุต บริเวณไหล่เมฆเหนือลม ส่วนเครื่องที่ 2 จะโปรยผงยูเรียที่บริเวณชิดฐานเมฆกลุ่มเดียวกันทางใต้ลมเยื้องกัน 45 องศา ผงเกลือแป้งจะดูดซับเม็ดน้ำเพิ่มขนาดเม็ดน้ำที่ไหล่เมฆให้โตขึ้น และร่วงหล่นลงมาสมทบกับเพื่อนที่รออยู่ที่ฐานเมฆ ขณะที่ผงยูเรียกระทบเม็ดน้ำที่ฐานเมฆ จะละลายน้ำและดูดความร้อน ทำให้อากาศที่ฐานเมฆจมตัวลง ชักนำให้เม็ดน้ำขนาดใหญ่ที่ออยู่ร่วงหล่นลงมาจากฐานเมฆ ฝนจึงเริ่มตกลงสู่พื้นที่เป้าหมาย